เป็นอย่างเดียวที่เราไม่รู้ว่าเขาคบกับใคร จริง ๆ แล้วกูว่าเขาอาจจะเป็นเกย์แล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คืออะไรนะเขารู้ป่ะรู้ป่ะ
เฮ้ย
กูรู้นี่ไง กูรู้นี่ไงนี่นี่กูรู้นี่กูเนี่ยเมียอุดม
ท่านผู้ชมครับ วันนั้นมันมืดมาก มันมืดมากจริงๆ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือ ที่เราไม่เคยเห็นอุดมเนี่ย มีข่าวเรื่องพวกนี้เลยเนี่ย
เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้อุดม ก็เป็นหนึ่งของผู้บริหารกระทะเกคิง
โคเรียคิง
เอ้าเหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงมาโคเรียคิง
เออ
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ มึงกูพยายามไม่พูดมุกนี้เลยนะ มุกนี้หลุดออกไปนี่พูดสิ
เอาละ ครับ
เชิญครับเชิญครับโฆษณาเลยครับ
สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับเราเป้าหมายของทางเราก็คือว่า
พี่น้องชาวไทย
อยากจะให้ คู่เกย์นะครับมีกระทะเกย์คิงนี้ ติดบ้านอย่างน้อยนะครับบ้านละ1ใบนะครับ
ใช่
และในช่วงโปรโมชั่นนี้ซื้อ1แถม1
แถมหนึ่ง
กระทะ
เป็นสองใบ
ด้าม อันนี้ด้ามหายไปไหน
สองใบไม่เท่าไหร่เราแถมเสือใบอีก
ใช่ อ๋อโอ้โห โอ้โห
โอ้ยเสือใบ
แถมตะหลิว
คมมาก
กระทะอะไรไม่รู้ซื้อแล้วแถมตะหลิวด้วย
แถมตะหลิวด้วยแล้วก็เป็นกระทะที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะแต่สา
ตะหลิวเอาไว้ทำไม
มารถหล่อลื่นได้ในตัวเอง นะฮะ และที่สำคัญตะหลิวถอดมาแล้วสั่นได้ด้วย
เออ
สั่นได้ด้วยวู๊ดดี้นะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผมขอยืนยันเลยว่ามนุษย์คนนี้สามารถทำโชว์ใหญ่ของตัวเองได้
อืม
แล้วก็เรียกว่า stand up comedy นี่ธรรมดาสำหรับเขาเพราะว่า
อืม
ผมว่าอยู่กับเขามาแล้วเวลาบนโต๊ะอาหาร ถ้าวู๊ดดี้เริ่มติดเครื่องเมื่อไหร่ต้องบอกเลยว่า
อืม
มันเป็นคนเล่าอะไรสนุกมาก
แล้วมันไม่ฟังใครด้วย
โดยเฉพาะ ใช่ครับเราก็เลยต้องฟังมัน
มันจะ เออ
และที่สำคัญเรื่องราว sex life ของเขานะครับ
เออ
ความโหดความระห่ำ
เฮ้ย เฮ้ยจริงว่ะ
ฉุดกระชากลากถือ
เดี๋ยวกูแต่งงานแล้วกูแต่งงานแล้ว
ล็อก
เฮ้ย
พอใจเย็นใจเย็นกูแต่งงานแล้ว
เหรอ
หมายถึงเขากับคนที่เขาแต่งงานนะฮะ
เออ
หรือคนอื่นด้วยที่เขาไม่ได้บอก
เออเดี๋ยว
กับคนที่เขาแต่งงาน
เดี๋ยวคนที่เขาแต่งงานเนี่ย
นะ
ตกลงคือผัวหรือเมีย
ก็แล้วแต่วันข้างขึ้นข้างแรมอันนี้ก็สลับกันไปแต่ว่า วูดดี้นั้นวูดดี้เคยบอกผมว่า
สนุกเนาะสนุกเนาะ
เขาเป็นฝ่าย
กระทำ
ลุกเขาเป็นฝ่ายลุก
อืม
ลุก แล้วก็ขึ้นมารับอีกทีหนึ่ง เรียกว่า ทั้งรับและลุก วู๊ดดี้เคยพยายามจะ ทานมังสวิรัตินะครับด้วยการไม่กินเนื้อ
แต่ว่า
ผมก็บอกว่าเฮ้ยเราแล้วเวลาเรามีอะไรกับคนที่เราฟอฟีดกันอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็ต้องกินเนื้อนะ
อะไรเรารัก เออ
วู๊ดดี้บอกว่านั้นไม่เป็นปัญหาเพราะว่านั้นไม่ใช่การกินเป็นการอมแล้วคายออกมานะครับ เปิ้ลนาครขอบคุณที่เปิดประเด็นดื่ม
เฮ้ยมัน หมดแล้วใช่ไหม
เราเจอกันในหมู่นะฮะเลือกรอบเลยแล้วว่าจะเอารอบไหนแล้วก็เจอกันในงานเดี๋ยวเราจะเช็คด้วยว่าใครตอบถูกว่าใครไปหมู่กับพี่โน้ตและอย่าลืม